พี่ต่ายคะ
ค่ะ
มา
เอ่อ
คนยกคนยกเป็นนักร้องลูก
เอ่อ
อันดับหนึ่ง search ใน Google นะคะพี่ติดเลยรู้สึกยังไงคะ
ติดโพ
รู้สึกไงบ้างคะพี่ต่าย
ตลอดกาล
ตอนตอนแรกเลยความรู้สึกแรกเลยคือคือรู้สึกว่าเขาตอนนี้มันมีกระแสอะไรทำไมทำไมถึงแบบว่ามี search ขึ้นมาว่าเป็นแบบนักร้องหญิงอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ถามเพื่อนๆพ้องน้องพี่ในในทีมงานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเราเราก็แอบงงอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่แต่ว่าก็ก็ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็ search เข้าไปจะด้วยความรู้สึกอะไรก็ตามค่ะแต่ว่านั่นก็คือเออเป็นกำลังใจให้เราเพราะว่าเราก็เป็นศิลปินมาในเส้นทางบันเทิงก็ยี่สิบปีแล้วเนาะจะด้วยที่ทุกคนตั้งใจฟังเพลงเราก็ตามให้เราเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าให้เราเป็นต้นแบบหรืออะไรก็ตามแต่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ search เข้าไปชมด้วยการให้กำลังใจก็ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจแล้วค่ะ
อย่างตัวพี่ต่ายเองถือว่าครองใจแฟนเพลงลูกทุ่งมานานหลายปีเลยแบบเป็นอันดับหนึ่งมานานหลายปีเลยพี่ต่ายเขาเรียกว่าเรา
คำวอร์ดเป็นตำนานแล้วแม่
อ่าเป็นแบบใช่
<laughs> อ่าจะบอกว่ายังไงดีอ่ะ <laughs> เรียกเรียกได้ว่าขอบคุณกับกับกับเส้นทาง ยี่สิบ ปีค่ะว่าวันนี้เราเราได้อะไรกับกับเส้นทางแต่อยากจะบอกว่าเราไม่ได้แค่เดินตามความฝันเนาะจะเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานให้กับชีวิตของตัวเองก็ว่าได้เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงที่เราอยู่อยู่กับเส้นทางนี้จริงๆเราก็เป็นนักร้องในวงการจริงๆนะคะแล้วก็คำต่างๆที่ทุกคนจะบัญญัติขึ้นมาอะไรก็ตามแต่ว่าแต่ก็มองว่านี่นี่นี่คือกำลังใจของทุกคนในการที่จะสื่อสารที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ยิ่งคอยตอกย้ำให้เราว่า
อ่า
ยี่สิบ ปีที่เราสู้มาเราไม่ได้เสียหลายอะไรเลยที่เราเราอดทนแล้วเราต่อสู้แล้วเราก็บากบั่นกับมันแล้วเราก็ตั้งใจกับทุกอย่างที่โอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเราวันนี้ดีใจมากนะคะที่ทุ่มเททุกวินาทีที่ได้มีโอกาสได้เป็นศิลปินก็ดีใจมากที่ทุกคนยังอยู่ร่วมเส้นทาง ยี่สิบ ปีกับต่ายอรทัยมาโดยตลอดค่ะ
พี่ต่ายค่ะคือสิ่งไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยู่ถึงได้ขนาดนี้เป็นตำนานขนาดนี้อืม
อายุนั้นอยู่อยู่มาเส้นทางยี่สิบปีอ่ะ
ใช่เส้นทางยี่สิบปีเพราะไม่ง่ายเลยนะคะที่จะแบบมีนักร้องหญิงที่อยู่ได้นานขนาดนี้
อ๋อ โอ้โหอะไรบ้างใช่ไหมคะที่ทำให้อยู่มาได้จน ยี่สิบ ปีจริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่ย้อนกลับไปมองพี่ๆศิลปินคนอื่นๆในค่ายเอาแค่ว่าในค่ายนะคะอย่างอย่างรุ่นใหญ่อย่างพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ก๊อตอย่างเงี้ยค่ะพี่นางสิริพรหรือว่าพี่ไม้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นการใช้ชีวิตคือความเอาความเป็นจริงเนาะเอาความเป็นจริงที่ทุกคนคือคือร้องเพลงออกมาจากใจเราสัมผัสได้ว่าทุกคน เป็นต้นแบบให้เราเป็นครูให้เรามาโดยตลอด เราก็จะเฝ้ามองพี่ๆมาเราเราไม่ได้แค่ติดตามผลงานของพี่ๆเขาด้วยนะคะพอได้มาอยู่ค่ายเดียวกัน เราก็รู้สึกว่าเออพี่ๆทุกคนทำยังไงนะถึงอยู่มานานกว่าเราอีก
อืม
คือบางคนมาถามแต่ว่าเออเราอยู่มายี่สิบปีอะคือบางทีแต่ก็เพิ่งตามมาตามหลังนะคะ เราอาจจะเราอาจจะยังเป็นน้องใหม่อยู่ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต่ายก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันว่าหลังจากยี่สิบปีนี้ไป เราจะยังอยู่ตรงนี้ได้ไหมเหมือนพี่ๆเขาหรือเปล่า ซึ่งอยากจะบอกว่าคนอื่นๆก็เป็นตำนานให้กับต่ายเหมือนกันต่ายเองก็เป็นน้องคนหนึ่งที่เดินตามมาด้วยที่ทุกคนเป็นต้นแบบให้กับเราค่ะ ก็ดีใจมากสำหรับเส้นทางในวันนี้ค่ะ
แต่น้องๆที่ตามหลังมาก็แบบว่าก็ยกพี่ต่ายเป็นไอดอลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าในวันนี้
อืมขอบคุณนะคะ คือจริงๆก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่นอกจากฟังเพลงแล้ว ก็ยกให้พี่ต่ายเป็นเป็นเป็นต้นแบบนะคะ เป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจ ดีใจมากนะคะ ที่วันนี้ต่ายไม่ได้แค่ร้องเพลงออกไปให้ทุกคนได้ฟังมีความไพเราะและมีความสุขนะคะ แต่ว่าบทเพลงแล้วก็เส้นทางชีวิตที่บางคนอาจจะได้ฟังบทสัมภาษณ์ มันอาจจะไปเอ่ออาจจะไปโดนความรู้สึกของใครบางคนที่อยากจะให้ลุกขึ้นมาต่อสู้ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ดี หรือทำในสิ่งที่ต่ายเคยทำแล้วเราทำได้เราประสบความสำเร็จ น้องๆก็อยากจะมองว่าอยากจะลองทำเหมือนพี่ต่ายบ้าง อันนี้แอบรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณที่หลาย ๆ คนกลับมาเล่าให้พี่ต่ายฟังด้วยนะคะ ว่าหนูเรียนจบเพราะพี่นะ หนูมีงานทำที่ดีเพราะพี่อ่าหนูจากจากการที่หนูหรือผมเป็นคนที่ไม่เอาไหน ก็ได้เรียนรู้เส้นทางของพี่ต่าย แล้วก็นำไปเป็นต้นแบบ จนเขาก็สามารถที่จะก้าวข้ามอะไรบางอย่างนะคะ จากที่เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจทำอะไร ก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาภูมิใจได้ในความเป็นต้นแบบของเราก็ดีใจมากค่ะ
ในวงการลูกทุ่งนี้อะค่ะพี่ พี่ต่ายก็มีเห็นหลาย ๆ ครั้งที่แบบมีการปรับเปลี่ยน ล่าสุดก็คือมาเต้นมาโชว์ มีโซ โชว์สเต็ปมากขึ้น คิดว่าสิ่งนี้คือการปรับตัวที่จะอยู่ในวงการลูกทุ่งต่อไปได้อีกนาน ๆ ไหม เกี่ยวข้องกันไหม
เกี่ยวไหมใช่ไหมคะที่มีการอ่าปรับเปลี่ยนในในในเรื่องของการร้องเกี่ยว
ที่แบบว่าเราก็แบบออกส
เกี่ยวใช่ไหมคะ?
<laughs> เกี่ยวค่ะ
เต็ปตัว
เกี่ยวค่ะ เกี่ยวมากๆโอ๊ยพูดมาแล้วขนลุกเกี่ยวเกี่ยวมากๆค่ะอ่าคือคือพยายามที่จะทำลายกำแพงตรงนี้มันมานานหลายปีมากนะคะ จริงๆ ถ้าหลาย ๆ คนได้ได้ติดตามเพลงของต่ายจะเห็นว่า มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าผู้บ่าวนินจา ซึ่งตอนนั้นคือความตั้งคิดว่าเป็นความตั้งใจของครูสลานะคะ ว่าอยากจะให้มีมีมีภาพที่เปลี่ยน
อืม
เพราะว่าต่ายเองก็คือร้องเพลงช้ามาตลอดแล้วทุกคนเป็นภาพจำไปแล้วจริง
เป็นภาพจำไปแล้ว
ๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ถนัดแล้วเรารู้สึกมั่นใจที่จะร้องเพลงช้าอยู่แล้วนะคะแต่แต่ว่าเพลงนั้นน่ะ มันอาจจะด้วยอะไรไม่รู้ด้วยกำแพงด้วยความไม่กล้าด้วยความที่ที่ที่เรามีประสบการณ์น้อยแล้วก็มีเวลาในการซ้อมน้อยมากๆมันทำให้ไม่กล้าที่จะกลับไปดูมิวสิกวิดีโอของตัวเองเลยจนบัดนี้แล้วนะคะแต่แต่ว่าพอครั้งนี้ครูสลาให้โจทย์มาว่า จะต้องเต้น ตอนแรกคือจะร้องเพลงเนี้ยเราไม่ได้ติดเลยเพราะว่าเราตั้งใจร้องเพลงอยู่แล้วคิดว่าในห้องอัดเราไม่น่าจะมีปัญหา ก็คิดครูพระครูบาอาจารย์นำพาเราให้ให้ร้องเพลงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนอยู่แล้วในศักยภาพที่เรามีแต่ว่าพอมาถึงเรื่องของการเต้นคือเอาอีกแล้ว <laughs> คือตั้งคำถามแล้วว่าวันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสถามคุณครูเลยเหมือนกันนะคะว่าคิดอะไรอยู่ แต่คิดว่าครูก็ก็น่าจะอยากอยากอยากให้มันมีภาพเปลี่ยน แล้วก็อยากจะให้หน้าเวทีอ่ะมันมันมีอะไรที่มันดูดูเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เพียงแค่ มี part วัฒนธรรมที่เป็นเรื่องของการฟ้อนรำแล้วก็มามาเป็นเรื่องของเพลงช้าเพลงดังเพลงฮิตเรามีมาหมดแล้วใช่ค่ะก็เพลงนี้ก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนคือชื่นชมเข้ามาถึงแม้ว่าเราเราได้ฟังคำคอมเมนต์นี้อะไรเราก็จะเขินทุกทีแล้วก็เวลาคนขอมาหน้าเวทีให้เราเต้น เราก็ยังยังติดความความเขินอายอยู่แต่ว่าก็ทำได้เต็มที่วันนี้คิดว่าทลายกำแพงอะไรบางอย่างไปประมาณนึงแล้วค่ะ
แล้วในอนาคตจะแบบคุณสลาจะเซอร์ไพรส์แบบ แต่งเร็วให้เต้นเออจะมีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต้นอีก อย่างต่อเนื่อง
ไม่ทราบเลยค่ะ <laughs> ไม่ไม่ทราบจริงๆค่ะเอ่อในในแต่ละเพลงในแต่ละซิงเกิลนะคะแล้วก็เป็นอัลบั้มเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นการมองภาพรวมของโปรดิวเซอร์เนาะ
ค่ะ
อย่างเพลงเร็วนี้ก็เหมือนกันนะคะแต่เองก็ก็ไม่ได้ถูกส่งข่าวก่อนล่วงหน้าว่าจะมีเพลงเร็วให้ให้เต้นซึ่งก็พอได้รับโจทย์มาแล้วก็ทำให้เต็มที่ใช่ค่ะซึ่งซึ่งวันนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกันค่ะ
พี่ต่ายรู้สึกว่าการอยู่ในวงการ ยี่สิบ ปีมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำบ้าง
อืม
ที่แบบที่จะอยากโชว์ให้แฟนๆได้เห็นมีอะไรที่แบบเราอยากจะเซอร์ไพรส์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องการเต้นนี่แหละค่ะ <laughs> จริงๆน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์กับหลายๆคนด้วยนะคะเซอร์ไพรส์กับตัวเองด้วยนะคะคนอื่นๆถ้าเพลงหนึ่งอาจจะซ้อมแค่วันเดียวแล้วเขาเขาก็น่าจะถ่ายมิวสิกวิดีโอได้แล้วอะแต่ของต่ายคือ อ่าต่อท่าอยู่สองวันแล้วเราก็ไปซ้อมอีกประมาณยี่สิบเกือบสามสิบวัน แล้วเรากลับมาถ่ายเพลงนี้คือมันมันที่คิดว่ามันที่สุดในชีวิตของตัวเองแล้วค่ะใช่
แต่ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักพี่ต่ายสอนพี่ไผ่เต้นด้วยนะครับมีแบบ
อ่าก็ก็พยายามพยายามจะสอนถ้ามีโอกาสค่ะเพราะว่าคิดว่าอ่าถ้าเราถ้าถ้าเราสอนเขาได้แล้วเราก็จะทบทวนท่าตัวเองได้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตัวเองก็จะจำได้ขึ้นแล้วก็จะรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ต่ายค่ะขออนุญาตถามนะคะเห็นว่าไปมูพระแม่ลักษมีเออ
ล่าสุดแต่ว่าพระแม่รัศมีรัศมีมาใช่ไหมคะ
อ๋อ
ตามกระแส
อุ้ยกระแสไว <laughs> อ่
ไป พระลักษมี
เมื่อเมื่อวานค่ะเมื่อวานเพิ่งได้มีโอกาสไปนะคะซึ่งเป็นเป็นครั้งแรกที่ต่ายไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะแต่ว่าอ่าองค์พระพรหมที่อยู่ที่อยู่ตรงตรงนั้นน่ะต่ายไปไหว้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าห่างหายไปหลายปีแล้วแต่คราวนี้ทั้งต่ายและทีมงานก็เรามีอะไรหลายอย่างที่ที่ทำด้วยค่ะไม่ไม่ได้ถึงขนาดว่ามูแต่ว่าตั้งใจไปไปขอพรเลยจริงๆขอพรว่าให้ให้สิ่งสิ่งที่ลูกทำ อ่าทำให้เราแบบมีจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้ให้ได้มากแล้วก็อย่าได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคขอให้ราบรื่นทุกอย่างก็จะขอประมาณนี้ค่ะ
ไม่ได้ขอเรื่องความรักเนาะ
อย่างเช่น
เพราะมันอยู่ในช่วงที่คนขอความ
ใช่
ขอขอความรัก
รักนะคะพี่ต่ายช่วงนี้
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
เป็นกระแสมาก
ผู้ชายลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ขอพระแม่ลักษมี
อ๋อ
แม่ถือ reference ไปกันบ้างไหม
ประมาณประทานให้หน่อย
ไม่ได้ขอเลยเอาจริงๆค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องของความรักเลยงานล้วนๆค่ะงานล้วนๆแล้วก็ครอบครัวหน้าที่การงานการทำงานล้วนๆเลย
เพราะหลายคนจะเห็นคลิปพี่ต่ายแล้วแซวว่าพี่ต่ายได้ถือเล็บหรือเปล่าว่าไปขอคู่ว่าจะได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างงี้ไงคะพี่ต่ายกระแสมันมาช่วงนี้
ขอรูปคนที่ชอบเอาไปขอพระแม่ลักษมี
<laughs> ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะไม่ได้ถือไปค่ะไม่ได้ถือไป
สยบข่าวลือเนาะแม่เนาะไม่ได้ขอใช่ไหม
อุ้ยลืออย่างนั้นด้วยเหรอ <laughs> ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่ได้ไม่ได้ถือรูปใครไปแล้วก็ไม่ได้ขออะไรพิเศษแบบนั้นขอขอเรื่องงานค่ะ
อย่างตัวพี่ต่ายเองนับถือแม่รัศมียังไงบ้าง คือแบบ
อ่าจริงจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในบ้านเราเนาะก็ก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะคะแต่ว่าเอาเอาเป็นว่าในในแต่ละจังหวะแล้วก็โอกาสของต่ายมากกว่าว่าจังหวะนี้เราเราตั้งใจที่อยากจะไปขอพรแล้วเราอยู่ตรงไหนของประเทศไทยแล้วก็ตรงนั้นคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างซึ่งวันที่น้องๆทีมงานชวนนะคะแต่ก็อยู่กรุงเทพพอดีเราก็อ่ะช่วงนี้เราว่างเราเราไปขอกันดีกว่าเนาะจะได้รู้สึกสบายใจเพราะว่าอ่าแม้แต่ว่าเรื่องเพลงเรื่องการทำโชว์หรือว่าเรื่องทำธุรกิจอะไรก็ตามแน่นอนปลายทางเรามีความตั้งใจเราก็อยากจะไปถึงเป้าหมายก็จริงแต่ว่าความกังวลน่ะมันจะเกิดขึ้นในในในทุกหน้าที่ในทุกอาชีพอยู่แล้วก็เลยคิดว่าไปสักหน่อยเราขอพรจากพ่อจากแม่เราขอพรจากครูบาอาจารย์หรือจากเพื่อนร่วมงานหรือคนที่มีประสบการณ์เราเราเราขอแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราได้สิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจเราก็ไปสักหน่อยพอไปแล้วเราก็รู้สึกสบายใจ
ค่ะ
เห็นว่าขอเรื่องธุรกิจด้วยพูดถึงรีสอร์ทค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะนาไทยนา
อ๋อตอนนี้มีทำธุรกิจอยู่สองอย่างนะคะพร้อมกันเลยตั้งแต่โควิดมานะคะอ่าที่หลายคนเห็นภาพนะคะตามโซเชียลก็จะเป็นนาไทยนาต่ายนะคะซึ่งก็เป็นสไตล์แคมปิ้งแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆนะคะทุกคนก็สามารถไปเจอเจอกันได้ที่จังหวัดนครนายกนะคะใช้ชื่อว่านาไทยนาต่ายค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนถ้าต่ายไม่มีงานจ้างนะคะเราก็จะโพสต์โปรโมทให้ทุกคนได้ไปเจอกันเสาร์อาทิตย์นั้นๆแต่เอก็จะต้อนรับทุกคนตลอดทั้งวันเลยนะคะก็เรียนเชิญนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งธุรกิจตอนนี้ก็ทำแชมพูปิดผมขาวก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะคะแต่ก็โพสต์ตามโซเชียลให้ทุกคนได้รับทราบกัน
เหมือน ก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่ามีอ่ เรื่องคนที่เข้ามาพักอะค่ะ มีเกิดการเสียหายของอะไรต่างๆมากขึ้นจะต้องมีมาตรการในการควบคุมในการคนเข้ามาพักที่พักของเราตอนนี้ออกในมาตรการอะไรบ้างคะพี่ต่าย
อืม ค่ะ เอ่อจริงๆกฎของที่พักในในหลายๆที่เนาะก็จะมีมีมีคล้ายๆกัน
ค่ะคือ
นะคะอันดับแรกเลยเราก็จะมันมันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ร่วมกับชุมชนด้วยนะคะรอบข้างเราก็อยู่กันไม่ได้ไกลมากนะคะอาจจะมีรีสอร์ทอื่นๆที่อยู่ใกล้เราแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่เขาอยู่มานานแล้วนะคะอันดับแรกเลยทั้งทีมงานเราด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนที่ไปพักเราก็จะอ่าตั้งกฎขึ้นมาว่าห้ามส่งเสียงดัง
ค่ะ
นะคะแล้วก็หรือว่าถ้าจะฟังเพลงในการที่เราเอ่อพอไปมันก็ธรรมดาเนาะ
ค่ะ
เราไปพักผ่อนเราก็อยากฟังเพลงเราก็อยาก relax ให้เต็มที่ใช้เสียงได้นะคะเปิดฟังเพลงได้ก็จะกำหนดว่าไม่เกินสี่ทุ่มเราจะต้องงดใช้เสียงร่วมกันแล้วก็อ่าเราก็จะมีกฎอื่นๆในนั้นการรักษาความปลอดภัยของทีมงานของเรานะคะเราก็จะมีมีกล้องวงจรปิด
อืม
นะคะทีมงานของเราจะอยู่ทุกจุดเลยซึ่งก็จะพักร่วมกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ที่ไปพักที่นั่น นะคะแล้วก็เราก็จะมีสายตรวจที่คอยตรวจอยู่เกือบตลอดเวลานะคะซึ่งก็มาดูแลตลอดทุกวัน
อืม
อันเนี้ยเราก็เราก็คิดว่าเราก็อ่าให้ให้ความมั่นใจกับทุกคนได้ประมาณหนึ่งค่ะ
ก็แปลว่าตอนนี้คนที่เข้ามาพักก็ให้ความร่วมมืออย่างดีปัญหาลดน้อยลงถูกไหม
เอ่อจริงๆเท่าที่มีเนี่ยคือน้อยมากนะคะน้อยมากๆเลยที่ที่แฟนๆไปไปพักเรายังไม่ได้เจอปัญหาที่มันใหญ่มากๆอย่างเช่นแบบของหาย
อืม
เอ่อโทรทัศน์พัดลมหรือว่าแอร์หรือตู้เย็นหรืออะไรไม่ไม่ไม่มีคือแฟนๆไปพักคือน่ารักมากลูกค้าทุกคนไปพักคือน่ารักมาก
อืม
น่ารักมากๆนะคะมีนิดๆหน่อยๆที่อาจจะแบบเอ่อเป็นไปกันหลายๆคนอาจจะมีแบบเด็กเล็กเด็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดไปรบกวนเต็นท์อื่นๆค่ะ
อืม ประมาณนี้ค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่ต่าย